สวัสดีเด็กๆทุกคน วันนี้ครูมีภารกิจพิเศษ มาชวนพวกเราออกเดินทางไปผจญภัยกัน พร้อมแล้วไปกันเลย ความลับของโซ่อาหารบนผืนป่าไทรโยค
บ่ายวันหนึ่ง โชกุนกับน้ำขิงเดินลัดเลาะเข้ามาในอุทยานแห่งชาติไทรโยค ทั้งคู่ถือสมุดบันทึกและแว่นขยายในมือ
โชกุน ดูสิ ตรงนี้มีหญ้าเขียวเต็มไปหมดเลย
ใช่แล้ว น้ำขิงหญ้าเป็นอาหารของสัตว์หลายชนิดเลยนะ
เด็กทั้งสองยิ้มให้กัน แล้วนั่งลงสังเกตสิ่งมีชีวิตรอบตัว
ขณะนั้นหนอนตัวหนึ่งกำลังเดินมากัดกินใบหญ้าอย่างเอร็ดอร่อย น้ำขิงชี้ให้โชกุนดู
ดูสิ หนอนกำลังกินหญ้า มันเป็นผู้บริโภคลำดับแรกใช่ไหม
ใช่แล้ว มันได้พลังงานมาจากพืช
ทั้งคู่บันทึกข้อมูลลงในสมุดด้วยความตื่นเต้น
ทันใดนั้น นกกระจอกตัวหนึ่งบินลงมาหยุดที่ก่อหญ้า มันจ้องมองหนอนอย่างหิวโหย แล้วจิกกินหนอนเข้าไป
โอ้โห นกกระจอกกินหนอนแล้ว โซ่อาหารต่อไปแล้วนะ
ใช่ นกกระจอกเป็นผู้บริโภคลำดับที่สอง
ทันใดนั้นพุ่มหญ้าก็สั่นไหว งูเห่าสีดำเลื้อยออกมา มันขดตัวและพุ่งเข้าจัดการนกกระจอกอย่างรวดเร็ว
งูเห่า มันคือตัวล่าลำดับสูงของทุ่งหญ้าแห่งนี้
จริงด้วย โซ่อาหารนี้เชื่อมโยงกันหมดเลยนะ
น้ำขิงกับโชกุนนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ จดบันทึกโซ่อาหารที่พวกเขาได้เห็น
ห่วงโซ่อาหารเริ่มจากหญ้า หนอน นกกระจอก งูเห่า
ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไป ธรรมชาติก็จะเสียสมดุล
เด็กทั้งสองยิ้มให้กัน พร้อมสัญญาว่าจะดูแลธรรมชาติให้คงอยู่อย่างสมดุล ทุกสิ่งมีชีวิตล้วนเชื่อมโยงกัน หากเรารักษาธรรมชาติ ทุกชีวิตก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน